สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขกับโค้ชเอนจอยค่ะ วันนี้คุณยังคงมีความสุขดีอยู่ไหมคะ คุณยังคงมี passion กับงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ยังคงอยากตื่นไปทำงานในตอนเช้า ยังคงอยากที่จะทุ่มเททุกอย่างกับการทำงานในสิ่งที่คุณต้องการ ยังคงรู้สึกดีกับงานที่ทำอยู่ไหมคะ ถ้าคุณบอกว่า ฉันหมด passion แล้ว ฉันไม่อยากทำแล้ว หรือคุณอาจจะเคยได้ยินใครบางคนพูดว่า ฉันหมด passion แล้วจริงๆ ถ้าเห็นหน้าเขา หรือได้ดูสีหน้าท่าทางเวลาที่พูด มันคงเหมือนคนหมดแรง เพราะว่าเราไม่มีแรงกระตุ้น ไม่มีแรงดึงดูดใดๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกอยากทำ ไม่มีอะไรที่จะเป็นพลังงานบวก ที่จะดึงให้เราสามารถที่จะทำอะไรทุกอย่างเต็มที่ได้ เหมือนตอนที่มีความรู้สึกอยากทำ เหมือนตอนใหม่ๆ ที่มี passion และเห็นความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า นั่นแหละค่ะ ทำไมถึงบอกว่า ถ้าเรายิ่งหลงไหล เราจะยิ่งได้รับ และถ้าเราไม่หลงไหลแล้ว ขาดความรู้สึกอยากทำ ขาดความรู้สึกลุ่มหลง ขาดความรัก ขาดแรงกระตุ้น แล้วเราจะไม่ได้รับอะไรอย่างที่เราเคยต้องการมาก่อน ถ้าเราไม่มี passion ในสิ่งที่เราจะทำ นั่นก็คือตอนนี้คุณก็อาจจะไม่มีความสุขเลย มันเคยเป็นความสุข เคยเป็นความหวัง เคยเป็นความฝัน แล้วทำให้คุณอยากจะเดินทางไปตามทางเพื่อที่จะไปถึงความสำเร็จที่คุณต้องการ การตื่นตอนเช้า การเตรียมข้อมูล การเตรียมเอกสาร การเตรียมพร้อม การเตรียมใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่ อย่างที่คุณรู้สึกว่ามันคือความสุข และนั่นคือ passion อย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณมีแรงกระตุ้นในการที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถ และตอนนี้อะไรล่ะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกหมด passion ในการที่จะทำงาน หรือจะทำทุกอย่างอย่างที่เคยทำ คำว่า passion ก็คือแรงกระตุ้นล่ะค่ะ ที่มันจะทำให้เรามีพลังจากความรู้สึกจากภายในของเรา จากภายในจิตใจของเรา ซึ่งมันจะดีกว่าสิ่งที่จะเป็นแรงกระตุ้นจากสิ่งที่อยู่ภายนอก มันคือความที่เรารู้สึกรัก อดทนได้นาน มีความรู้สึกหมกมุ่นอยู่กับมัน จนลืมว่าเรามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าอะไรไม่ดีเราก็จะลืมไปหมด เหมือนเช่นว่าเวลาที่เรารักกันใหม่ๆ อะไรๆก็ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกทุ่มเทกับงาน ทุ่มเทกับสิ่งที่เราต้องการ นั่นแหละค่ะ มองไม่เห็นข้อติ จะต้องทุ่มเทเพื่อที่จะทำให้ได้ ต้องการและหวังว่าจะได้ คุณก็จะทำมันอย่างมี passion ไงล่ะคะ และคำว่า passion คือความหลงไหล มันยิ่งกว่าความรัก ยิ่งกว่าความชอบ มันก็แสดงความเป็นตัวตนของเราออกมา เราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการ เลือกในสิ่งที่เราอยากทำ ถ้ามันมีความสุขเป็นที่ตั้ง เราก็ทำงานแล้วมีความสุข ใครๆก็อยากทำ เวลาจะผ่านไปโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจดจ่อว่าจะเสร็จกี่โมง จะทำกี่โมง เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าจมไปกับมัน เวลาผ่านไปแบบไม่รู้สึกตัว และสิ่งนั้นก็จะส่งผลทำให้เราทำได้มาก แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราหมกมุ่น เราตั้งใจ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับมัน มากกว่าความว่าชอบ ก็คือความลุ่มหลง ก็คือ passion นั่นแหละค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ เราทำหนึ่ง เรารู้สึกว่าผลตอบแทนที่จะกลับมาเป็นร้อยเท่าทวีคูณ ยิ่งทำมาก ยิ่งได้มาก เพราะว่าเราจะทุ่มเททุกอย่างที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จ โดยที่เรารู้สึกไม่เหน็ดเหนื่อยเลย เพราะว่ามันตั้งอยู่บนความชอบ ความลุ่มหลง ความรัก และสิ่งนี้มันจะมีผลประโยชน์กับเรายังไง ก็อยู่ที่ว่าถ้าเราเลือกให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจว่าสิ่งที่เราชอบนั้น เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆ เราสามารถที่จะอยู่กับสิ่งนั้นได้นาน หรือถ้าลองแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าไม่ชอบ เราสามารถที่จะเปลี่ยน หรือเลือกใหม่ได้ค่ะ เพราะว่าในที่สุดแล้วในชีวิตของคนคนหนึ่ง เราอยากจะมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก และสุดท้ายผลตอบแทนผลประโยชน์ที่กลับมา นั่นคือความสำเร็จ ที่เราจะรู้สึกว่านั่นคือความสุขจริงๆ ถ้าจะถามว่าณตอนนี้เราอยากมีความสุขอยู่กับอะไร ก็นั่นไงคะ คุณต้องเลือกก่อนตั้งแต่แรก และถ้าสิ่งนั้นใช่ เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่กับงาน เพราะว่างานเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว คุณจะทำงานอย่างมีความสุข และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มจะหมด passion หรือถ้าตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ คุณเริ่มลังเลสงสัยว่ามันใช่หรือเปล่า ก็ทำง่ายๆค่ะ ตรวจสอบดูว่าณวันนี้คุณยังคงมีความรู้สึก มีความสุขอยู่ไหมกับสิ่งที่คุณทำ ถ้าใช่ รับรองได้เลยค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ในงานที่คุณทำ และได้รับผลงานอย่างที่มากเท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะได้ แต่ถ้าไม่ใช่ คุณก็ต้องลองพิจารณาดูใหม่นะคะ เพราะว่าในทุกๆอย่างแล้ว ถ้าคุณทำมันอย่างมี passion ทำอย่างมีความรู้สึกรัก รู้สึกดี ทุกอย่างที่คุณทำ คุณจะได้รับผลของมันมากกว่าที่คุณลงมือซะอีกค่ะ นั่นคือผลงานสิ่งที่ตอบรับจากความรักที่คุณมอบและคุณลงไปให้กับงาน หาให้เจอนะคะ และถ้าวันนี้ถ้ากำลังจะหมด passion ก็ลองดูค่ะว่ามีอะไรที่สามารถที่จะมีแรงกระตุ้น มีแรงขับ เพื่อที่จะให้คุณมีพลังดีๆกลับมาอีกครั้ง ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ